สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีครับ นี่ครับวันนี้ก็ได้เลิกงามยามดีแล้ว พ่อกับแม่ <laughs> ตัด ตัดต้นลำไยให้แล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาลำไยไปขายเนาะ ทีนี้ก็ถูกถูกครับลำไย ต้นละ ต้องคัดไซส์อีก แม่จัมโบ้กี่บาทก็
สิบบาท
เนี่ยครับลูกโตๆลูกละสิบบาทคิดดูครับ ถ้า ถ้า
โลเล็กอันละบาท
ถ้า
โลละบาท
ถ้าเราปลูกทั้งสวนเนาะ เราก็จะได้ ปีหนึ่งเราก็จะได้ลำไย ครั้งหนึ่ง บางปีลำไยไม่ออก ก็มีนะครับนี่แหละครับเกษตรกรชาวสวนเนาะแต่อันนี้แม่จะไปขายเพราะว่า มันเกิก ตู้บอนสี <laughs> มันเกิกตู้บอนสีมันไม่ได้แดด อ๋อลองชิมลำไยดูนะครับนี่ครับ ลูกโตๆเนี่ย ดูเนื้อครับเนื้อเยอะมาก หวาน โลละสิบบาท นี่เพื่อนๆครับดูครับ บอนสีของเรายังราคาดีกว่าอีกนะครับ เพราะฉะนั้นใครบ่นว่า บอนสีราคาตกอย่าท้อนะครับดูครับลำไยแค่โลละสิบบาท บอนสีต้นละแปดสิบบาทยังถือว่าโอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผม มีบอนสีมา แบ่งปันนะครับเนาะเป็น ชินบัญชรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ครับเรามีชินบัญชรมา แบ่งปันนะครับ วันนี้เดี๋ยวให้ดูต้นตัวอย่างก่อนว่าบางคนก็ไม่รู้จักว่าชินบัญชรโตมาเป็นยังไง อย่างนี้นะครับนี่นี่เห็นไหม สีชมพูนะครับสีชมพู สวยมากสีชมพูดูครับเขาจะกัดสีชมพูตรงกลางใบนะครับ เนี่ยถ้าเล็กๆเขาจะเริ่มกัดสีแบบนี้นะครับนี่ เราต้องเลี้ยงให้โตนะครับชินบัญชร เป็นบอนที่ คนตามหาเยอะแล้วก็ ขายดีมาก อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ เอาครับวันนี้ผมมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกต้น ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งแล้วกันนะครับ หกต้นนะใครไวใครได้นะครับมีแค่หกต้นนะครับ <laughs> เนี่ยครับสวยครับชินบัญชร เอาไปต้นละสองร้อยห้าสิบบาทมีต้นนี้นะครับที่มีสองต้นแต่มันต้นเล็กแต่มันมีสองต้นอยู่ในนี้ เอาไปแยกเอานะครับอันนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาท นี่ก็โตแล้วสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่ะ ใครอยากได้ก็ทักมาครับวันนี้จะไม่ให้ดูว่ามีต้นนี้ต้นนั้นนะครับนี่ก็โตนะครับเท่าๆกันหมดนะครับนี่ครับ แต่ถ้าเป็นต้นแม่ของเขาจะเป็นแบบนี้สวยมาก อันนี้เริ่มกัดสีแล้วนะแต่ละต้นเอาไปเลี้ยงอีกสัก สองสาม เดือนนี่กัดสีแล้วสวยเลยนะครับ มาใครอยากได้ชินะบัญชร ทักไลน์มานะครับเดี๋ยวขึ้น ไอ ดี ไลน์ไว้ตรงนี้นะครับ ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ เอาไปเลย สองสาม ต้นบางคนก็เหมา สี่ห้า ต้นก็เอาไปเลยนะครับ มีหกต้นเท่านั้น นี่คือต้นแม่ตัวอย่างต้นแม่นะครับ เอาละวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ประมาณนี้นะครับลากันไปก่อนนะครับ กับมาแบ่งปันบอนสีราคาเบาๆนะครับเนาะสองร้อยห้าสิบบาททุกต้นนะครับ มันจะมีต้นหนึ่งที่มีสองต้นอ่ะใครโชคดีก็ได้ไปต้นนี้ดีมากแต่มันเล็กกว่าเพื่อนนะ มันเล็กกว่าเพื่อนแต่มันมีสองต้นในนี้ก็เลยขายไป สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ